มดดำเล่า ไลน์คุยแม่หมูปมดราม่าความรักลูกชาย แม่ถึงขั้นพูดคำนี้ มดดำคชาภาเผยผ่านทางรายการข่าวใส่ไข่ ถึงกระแสข่าวดราม่าความรักของนาย ณภัทรและใบเฟิร์นพิมชนก ซึ่งมีส่วนโยงพาดพิงไปถึงแม่หมูพิมพกา คุณแม่ฝ่ายชาย โดยมดดำเผยว่าตนได้มีโอกาสคุยกับแม่หมู ซึ่งฝั่งแม่หมูเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่ลูกชายกับใบเฟิร์นเป็นแฟนกัน ก็คาบเกี่ยวกับช่วงที่ตนก็เริ่มป่วยเป็นซึมเศร้าเพราะปัญหาอื่นๆอย่างน้ำหนักขึ้น อะไรก็ว่าไป จึงได้ย้ายไปอยู่บ้านที่เขาใหญ่ประกอบกับช่วงนั้นทำบ้านด้วย ก็เลยปลีกตัวไปรักษาตัวไปหาหมอ และไม่รู้เรื่องของลูกเลย แม่หมูพูดว่าทำไมอยู่ดีๆ เวลาทัวร์ลงฉันถึงโดนหนักขนาดนี้ แล้วคิดดูว่าคนยิ่งอยู่ต่างจังหวัดแล้วอ่านคอมเมนต์นะ แล้วอยู่คนเดียวด้วย เพราะฉะนั้นเวลาอ่านคอมเมนต์มันก็ฟุ้งซ่านไปเรื่อยๆ นึกออกไหม เรียกว่าฟังแล้วน่าเห็นใจแม่หมูมากๆ ที่ต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้ทั้งสามคน เดี๋ยวทุกอย่างจะผ่านไปค่ะ